สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทีเด็ดจารย์เฉินทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดจารย์เฉินนะครับ เมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์บอลก่อนเกมไปหนึ่งคู่ครับคู่ระหว่างมาดริดเจอกับเชลซีนะบอลคู่นี้ผมให้เลือกเล่นที่เชลซีนะผมผมเชียร์เชลซีนะผมสำหรับเมื่อคืนนี้ครับจบเกมครับเชลซีชนะสามประตูต่อนะครับสกอร์รวมอยู่ที่สามประตูต่อสามแล้วก็ไปต่อในช่วงเวลาทดเวลาพิเศษนะครับก็ เป็นทางเชลซีนะผมที่ชนะอยู่ที่สามประตูต่อสองครับแต่สกอร์รวมแล้วมาดริดอ่าดีกว่าครับสกอร์รวมมาดริดชนะอยู่ที่ห้าประตูต่อห้าประตูต่อสี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ที่ห้าประตูต่อสี่ เลยทำให้มาดริดนะครับผมผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วก็เชลซีตกรอบแปดทีมนะผมแชมป์เก่านะครับขอขอแสดงความเสียใจกับทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมวันที่สิบสามเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ บอลค่อนข้างน่าสนใจหลายคู่มากเลยหลักๆเลยก็อยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโหคู่ใหญ่นี่คือแอตเจอกับซิตี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยผมวันนี้วันที่สิบสามแล้วขอทุกคนโชคดีนะผมประสบความสำเร็จกับเรื่องหน้าที่การงานทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงผมปลอดภัยจากโรคร้ายอย่างโควิดนะครับไปไหนมาไหนก็ใส่แมสนะครับผมก่อนจะกินข้าวหรือก่อนจะจับนู่นจับนี่หรือจับอะไรเสร็จแล้วก็ล้างมือล้างมือกันด้วยดูแลลูกท่านดีๆนะครับอย่าให้ออกไปเล่นเพ่นพ่านนะผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอันตรายมากๆนะครับ บอลวันนี้นะครับผมไปที่ตีสองตรงนะครับแอตมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของซิตี้นะครับบอลคู่นี้นะครับเคยเจอมาครั้งหนึ่งนะผมเป็นทางซิตี้นะครับที่ชนะได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับนั้นไปเล่นเป็นการเจอกันเมื่อเกมล่าสุดนั่นเองนะครับ ซิตี้ชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนัดนี้เป็นนัดที่สองกลับมาเจอกันในบ้านของแอตเลติโกบ้างนะครับ ซิตี้ผมมองว่าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะพวกเขาบุกไปเจอกับลิเวอร์พูลมานะครับ เสมอที่สองประตูต่อสองในบ้านของพวกเขาเองนะครับแล้ววันที่สิบหกนี้นะครับซิตี้มีโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับกับลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมซิตี้เป็นทีมที่ หวังแล้วก็เป็นทีมที่ต้องการถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากๆเลยผมยิ่งเป๊ปกวาร์ดิโอลานี่คือเน้นลูกทีมแน่นอนนะครับ ส่วนเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับห้าเกมล่าสุดของพวกเขาที่ผ่านมานะครับ แบ่งเป็นชนะไปทั้งหมดสามเกมผมแพ้ไปสองเกมนะครับหรือเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับพวกเขา บุกไปแพ้กับมาโยก้าอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ความมั่นใจก่อนที่จะมาเจอกับซิตี้เนี่ยค่อนข้างจะถดถอยลงนะครับผม ส่วนทางซิตี้วันนี้โอ้โหจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ ผมดูรายชื่อตัวจริงของซิตี้แล้วเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากนะครับ ริยาดมาเรสผมฟิลโฟเดนครับแจ็คกิริตนะครับมาหมดนะครับผมเควินดีโรบรอยนะครับ ทางซิตี้วันนี้นะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับส่วนทางเอเลโก้นะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ โดยสกอร์แรกในการพบเจอของคู่นี้ซิตี้นำอยู่ที่ขออภัยสักครู่นะผมขออภัยครับขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ สีมัน มองไม่เห็นไม่ชัดนะครับ สกอร์แรกที่เจอกันนะครับผมซิตี้นำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้กลับเล่นในบ้านของเอเลติโกเอเลติโกคงได้เปรียบในเรื่องแฟนบอลนะครับผมแล้วก็เรื่องสนามนะครับ ส่วนทางซิตี้นะครับ ก็คง ไม่กดดันอะไรมากมายเลยเพราะนัดแรกก็นำก่อนแล้วนะครับนัดที่สองก็แค่ประคองประคองไว้อย่าโดนยิงนะผมหรือถ้าโดนยิงก็คือต้องรีบตี ให้กลับมาชนะให้ได้นะครับ โดยนัดนี้นะผมก็ยังเชื่อว่าซิตี้นะครับยังเป็นทีมที่เหนือกว่าเพราะว่าราคาแฮนดิแคปวันนี้ก็เปิดมาซิตี้เป็นทีมต่ออยู่ที่ ครึ่งควบลูกนะครับผมก็คือเปิดมาสูงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมยังเชื่อว่าซิตี้อาจจะเบียดกลับมาชนะเหมือนเดิมนะผม ก็ขอฟันธงที่ซิตี้เหมือนเดิมนะผมสำหรับคู่แรกวันนี้ผมครับไปกันแบบเร็วๆนะครับ ก็หากชื่นชอบก็ตามนะครับส่วนใครไม่ชอบก็ผ่านมาได้เลยนะครับเน้นย้ำเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องตามทุกตัวที่ผมให้ไปนะครับผมขอทุกคนโชคดีนะผมสำหรับคืนนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ